ครับ สวัสดีครับเด็กๆนะครับ นักเรียนชั้นป .2 ของคุณครูนำโชคทุกๆคนเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เรามาเจอกันอีกแล้ว นะครับ วันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องสัญลักษณ์และป้ายเตือน เราควรระมัดระวังตัวในการป้องกันอุบัติเหตุ โดยปฏิบัติตามกฎระเบียบและคำเตือนต่างๆ ที่อยู่ในรูปของสัญลักษณ์และป้ายเตือน และป้ายเตือนนั้นมีอะไรบ้าง นะครับสำหรับวันนี้ คุณครูจะมีการ์ตูนแอนิเมชัน ให้พวกเราได้ดูนะครับ และได้สังเกตกันว่า ทุกครั้งที่เราออกไปข้างนอก ไปเที่ยวก็ดี นะครับ หรือมาโรงเรียนก็ดี นะครับ รวมถึง นะครับ แถวบ้านมีสัญลักษณ์ป้ายเตือนอะไรบ้างที่เราผ่านตา และที่สำคัญนั้นป้ายเตือนเหล่านั้น เขาให้ความหมายอะไรกับเราบ้าง นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ คุณครูจะให้พวกเราได้ดูการ์ตูนแอนิเมชัน นะครับ เกี่ยวกับสัญลักษณ์และป้ายเตือน นะครับ และที่สำคัญครับ หลังจากดูเสร็จแล้ว คุณครูก็จะมีการบ้านให้กับพวกเราเป็นการถ่ายรูปเหมือนเดิมนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมนะฮะ เราต้องควรปฏิบัติตามกฎระเบียบจราจรด้วย นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการ์ตูนแอนิเมชันกันเลยดีกว่า นั้นไป
เรื่องการเรียนรู้ความหมายของเครื่องหมายจราจรเพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีครอบครัวเล็กๆอาศัยอยู่ท้ายหมู่บ้าน
แม่ครับ ปิดเทอมนี้ผมอยากเที่ยวน้ำตก เดินป่า แล้วก็ทะเลด้วยครับ
โอ้โหแบงค์เยอะจังเลยลูก ถ้าเช่นนั้นเดี๋ยวปรึกษากับพ่อก่อนนะ ว่าจะได้ไปที่ไหนกันบ้าง
พ่อครับ ปิดเทอมนี้ผมอยากเที่ยวทะเลครับ
งั้นไปกันเลยดีกว่า
เช้าวันรุ่งขึ้น
แบงค์เตรียมของเสร็จหรือยังจ๊ะลูก
ผมเตรียมของตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ
โอเค งั้นเราออกเดินทางกันเลยไหม
งั้นไปกันเลยดีกว่า
ข้างหน้ามีอักษรที แล้วอักษรอื่นทำไมไม่มีล่ะครับ
เพราะป้ายนี้ตั้งไว้เพื่อให้รู้ว่าทางข้างหน้าเป็นทางแยกไงจ๊ะ ฉะนั้นเราต้องขับรถด้วยความระมัดระวังไงจ๊ะลูก
ครับแม่
ลูกเห็นเส้นตรงกลางสีเหลืองนั่นไหม
เห็นครับ หมายถึงอะไรเหรอครับ
เส้นนั้นน่ะเรียกว่าเส้นแบ่งทิศทางจราจรปกติจ้า คือเราสามารถแซงรถคันหน้าได้จ้า
เอ๊ะ ทางขวามือ ป้ายนี้หมายถึงอะไรเหรอครับ
ป้ายนี้น่ะเขาห้ามไม่ให้รถทุกชนิดกลับรถไปทางขวามือไงจ๊ะลูก ถ้าไม่ปฏิบัติตามอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะ
ครับแม่
ว้าย
เสียงอะไรครับแม่
อุ๊ย เสียงรถชนกันน่ะลูก เพราะว่าคันข้างหน้าน่ะเขาไม่ปฏิบัติตามกฎจราจร จึงทำให้เกิดอุบัติเหตุไง เห็นไหมจ๊ะลูก
พ่อครับ ลูกอยากดื่มน้ำเย็นๆครับ
ได้ครับ รอแป๊บ เดี๋ยวหาร้านค้าซื้อก่อนนะ
โน่นไงพ่อ เจอร้านค้าแล้ว มีที่ว่างอยู่เข้าไปจอดเลยจ้ะ
เดี๋ยวก่อนแม่ ดูป้ายนั่นสิ อ้าว วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่2ครับ
ถ้างั้นน่ะจอดไม่ได้สิพ่อ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่สอง เป็นวันคู่ แบงค์รอแม่อยู่ตรงนี้นะ
ที่ตรงนั้นยังว่างอยู่ ทำไมพ่อไม่จอดตรงนั้นล่ะครับ
ตรงนั้นมันจอดไม่ได้ เห็นแถบสีขาวสลับแดงนั่นไหม นั่นคือห้ามรถทุกชนิดจอดบริเวณนี้
เข้าใจละครับพ่อ
ว้าย เกิดอะไรขึ้นพ่อ
รถคันนั้นขับรถเฉี่ยวชน ไม่เป็นไรนะแม่ แบงค์
ผมตกใจครับพ่อ
ไม่เป็นไรจ้า ไม่เป็นไรลูก งั้นพ่อก็ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังด้วยนะ
การขับรถทางหลวงพิเศษนั้น ควรขับรถความเร็วไม่เกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าขับรถทางหลวงชนบท หรือในเขตกรุงเทพมหานคร เขตเมืองพัทยา และเทศบาล ควรขับรถความเร็วไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ป้ายนี้คืออะไรเหรอครับแม่
ป้ายนี้บอกว่าทางข้างหน้าจะมีโรงพยาบาลไงจ๊ะลูก
เส้นทแยงตรงนั้นใหญ่มากครับ
บริเวณตรงนั้นห้ามรถทุกชนิดหยุดรถ เพราะเป็นทางออกหรือทางเข้าของสามแยก
แบงค์ลูกรู้ไหมว่าทำไมเส้นหลายๆเส้นต้องมาเรียงต่อกันอย่างนี้
ไม่ทราบครับ
เพราะว่าเส้นเหล่านี้น่ะมีไว้เพื่อเตือนให้ชะลอความเร็วไงจ๊ะลูก เพราะว่าทางน่ะเป็นทางตรง บางคนอาจจะขับรถเร็วทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ พ่อจ๊ะบริเวณนี้ขับรถด้วยความระมัดระวังหน่อยนะ
ทำไมครับแม่
เพราะว่าทางข้างหน้าน่ะมีป้ายระวังสัตว์อยู่ไงจ๊ะลูก อุ๊ยเกิดอะไรขึ้นเหรอจ๊ะพ่อ
มีวัวป่าวิ่งตัดหน้ารถเรานะ
เห็นไหมแม่บอกแล้วให้ขับรถด้วยความระมัดระวัง
เย้ ถึงทะเลแล้ว ผมดีใจจังเลยครับ ที่จะได้เล่นน้ำทะเลแล้ว
จ้าแต่ลูกต้องระมัดระวังด้วยนะจ๊ะแบงค์ที่ชายหาดมีเปลือกหอยเยอะ
ครับแม่ไม่ต้องห่วงครับ ผมช่วยขนของเสร็จแล้ว ผมกับพ่อจะไปเล่นน้ำนะครับแม่
จ้ะลูก
แบงค์สนุกไหมลูก
สนุกครับพ่อผมชอบสุดๆเลยที่มาเล่นน้ำทะเลที่นี่
พ่อก็ชอบที่นี่เหมือนกัน เพราะบรรยากาศดี
พ่อครับถ้าเปิดเทอมแล้ว ผมจะเล่าเรื่องที่ได้ไปทะเลกับครอบครัว ให้เพื่อนๆที่โรงเรียนฟังครับ
ดีมากเลยลูก
ผมมีความสุขจังเลยครับ ถ้าว่างๆเรามาเที่ยวทะเลอีกนะ
จ้ะลูกไม่เฉพาะทะเลนะถ้าลูกอยากไปเที่ยวที่ไหนน่ะเดี๋ยวพ่อกับแม่จะพาไปจ้า
ก็เพราะลูกเป็นเด็กดีของพ่อกับแม่ยังไงล่ะ
ผมรักพ่อกับแม่ที่สุดในโลกเลยครับ
พ่อกับแม่ก็รักลูกเหมือนกันจ้า
เครื่องหมายจราจรเป็นสัญลักษณ์ประเภทหนึ่งที่สำคัญในการใช้เดินทางร่วมบนท้องถนนอย่างปลอดภัย จะเดินทางให้ปลอดภัยนั้น ต้องรู้จักป้ายจราจร มีดังนี้ 1. ป้ายบังคับ 2. ป้ายเตือน 3. ป้ายแนะนำ 4. เครื่องหมายจราจรบนพื้นทางประเภทบังคับ 5. เครื่องหมายจราจรบนพื้นทางประเภทเตือน ขอให้ผู้ชมเดินทางอย่างปลอดภัย ใช้รถอย่างระมัดระวัง จะช่วยลดอุบัติเหตุบนท้องถนน จะได้ไม่เสียหายทั้งร่างกายและทรัพย์สิน ด้วยความปรารถนาดีค่ะ
เด็กๆเราได้ดู วิดีโอเป็น การ์ตูนแอนิเมชันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ในการเรียนการสอนวันนี้นะครับเราเห็นไหมว่า รูปสัญลักษณ์ต่างๆมันมีความหมายนะครับและที่สำคัญความหมายนั้นเราก็ต้องพึงนะครับปฏิบัติตามและห้ามเลยลูก ห้ามทำในสิ่งที่เขาห้ามถ้าเราทำแล้วมันจะเกิดอุบัติเหตุตามมานะครับแล้ววันนี้นะครับคุณครูนำโชค จะให้นักเรียนนะครับถ่ายรูปสัญลักษณ์ อะไรก็ได้ เช่น สัญลักษณ์ห้ามสูบบุหรี่ นะครับถ่ายรูปคู่กับสัญลักษณ์นั้นเลยนะครับเพื่อนำส่งเป็นการบ้าน นะครับ สำหรับวันนี้ นะครับ คุณครูขอจบการเรียนการสอนในเรื่องของ สัญลักษณ์และป้ายเตือนนะฮะในบทที่2นะครับเดี๋ยวเจอกัน ครั้งต่อไปในการเรียนการสอนของเรานะครับ เราจะอัปเกรด มีการพัฒนามากขึ้นกว่านี้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เด็กๆ สวัสดีครับ